เป็นยังไงมีภาพ replay ให้ดูไหมนี่ไงโอ้โหกะถีบยอดหน้าเลย อืมแต่ขาสั้นไปนิดหนึ่งนี่ตวัดเข้าแม่ ที่โหนกแก้มเนี่ยยังไงยังไงปักเข้าไป สั้นกว่าต้อง เล่นอาวุธยาวๆก็คือเท้านี่แหละเอามี replay ด้วยเปิ๊กแขนสั้นไปนิดหนึ่งถักๆไปหัวสิวเป็นแผลเวอะวะยังไงนี่เต็มเลยเต็มเลยปักเข้าไปตรงๆนี่แหละเออไปก่อนเร็วกว่าเอออุ้ยมาบ้องหูเหมือนกันที่หูเตะลำบำไปที่หนึ่งเตะดูกซ่วงไปที่หนึ่ง ติดกันนี่มาแล้วมาดีดกะโหลกอืม นี่อีกมุมหนึ่งปักเข้าไป ไป ยังไงโอ้ออกหมัดซ้ายไปเสียบเข่าซ้ายไปอีกดอกหนึ่งอ่ากระเด็นไปสามร้อยเมตรยังไงกะหักศอกแต่หมัดเนี่ยมันมาก่อน เออเอา